สวัสดีครับผมครูเอนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับมาเจอกันทุกเช้านะครับ เป็นประจำนะครับผมของการรีวิวเลข4ตัววันนี้นะครับ น่าจะเป็นภาคต่อของเลขกลุ่มเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้พูดถึงกลุ่ม2888นะ คนขอขอมาพร้อมกันแต่เขาอยากจะดูความแตกต่างว่าถ้าเกิดว่า2888จะต่อด้วยถ้าเปลี่ยนเป็น2899เนี่ยจะมีความเหมือนความต่างอย่างไรเพราะครูเอกเคยพูดในคลิปเก่าๆนะครับบางคลิปว่า8กับ9เนี่ยเขาเกิดมาคู่กันแล้วก็มี หลายสำนักนะเขาพูดถึงว่า8กับ9มันคู่กันตลอด อันนี้ ถามว่าคู่กันไหม ในมุมมองของครูเอกก็คือถ้าตามพื้นฐานของศาสตร์ที่ครูเอกศึกษามา พื้นฐานจริงๆอะนะที่ประวัติความเป็นมาบางตำราก็พูดถึงว่า8กับ9นั้นคือคู่กันในทางโหราศาสตร์และทางดาราศาสตร์ด้วยนะ ก็คือ8คือราหู9คือเกียรตินะครับ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้กลุ่มเลขวันนี้ก็คือมันก็จะ มีความเชื่อมโยง นะเคยเล่าในกลุ่มเรียน อยู่พักหนึ่งนะครับ ก็คือ289เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันโดยบังเอิญจะเรียกบังเอิญหรือเปล่าว่าหรือเขาเจาะจงให้มันเป็นกลุ่มเลขหงส์เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้แต่เนี่ยคือครูเอกนะครับไป ศึกษาตำรามาคือเขาบอกว่า มัน คือเป็นอย่างนี้ ทางดาราศาสตร์เนี่ย จังหวะที่เขาเรียกว่า พระเงาอะเงาของราหูเนี่ย ครอบราหูอะ ราหูนะ บังพระจันทร์ถูกไหม ราหูอ่ะ กบกินเดือนอะไรพวกเนี้ยนะครับราหูเนี่ยบังพระจันทร์ จังหวะที่ราหูกินน่ะจนเป็นเสี้ยวในพระจันทร์เนี่ย นะครับสังเกตมองตามนะจังหวะที่กินเข้ามาก็เรียกว่าราหูแล้วแต่ยังไม่เรียกว่าราหูเต็ม ถ้าเมื่อไหร่ที่ราหูเต็มปุ๊บเนี่ยเรียกว่าราหูกินเต็มแบบมองไม่เห็นแสงจันทร์เลยนะแต่คือก็ราหูก็กินเรื่อยๆนะราหูก็เป็นเนี่ยนี่คือจังหวะของราหูแล้วก็ถ้ามันเต็มก็คือเรียกว่าราหูเต็ม พอเริ่มกินเนี่ยก็เป็นราหูแล้ว เริ่มกินแบบพระอาทิตย์มันสมมุติว่าพระจันทร์ช่วงที่มันเต็ม พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็มีราหูเข้ามาแทรกเนี่ยนะครับก็จะแบบ เราก็จะเห็นชัดหน่อย เริ่มกินเนี่ยก็เป็นราหูแล้ว นะครับประมาณเนี้ยเริ่มกินก็เป็นราหูแล้ว แต่คราวเนี้ย เกตเนี่ย ตามดาราศาสตร์เนี่ยพอ เขาบอกว่ามันคือสัมผัสแรกที่แสงที่ลอดออกมาจากการที่โดนราหูกินเต็มนะ พอแสงแรกนะปึ้งขึ้นมาเนี่ยจังหวะนั้นนะเรียกว่าเกต จังหวะนั้นนะเรียกว่าเกต มันเกิดพร้อมกันที่เดียวกัน นึกออกใช่ไหมครับอันนี้อธิบายให้ฟัง จากตำราที่เขาเคยว่านี่ก็ มันเกิดที่เดียวกัน เขาก็เลยมองว่ามันคู่กัน ก็มันเหตุการณ์เดียวกันน่ะแต่ว่ามันก็อุปกรณ์เดียวกันน่ะก็เหมือนมีพระจันทร์เป็นสื่อ นะครับ หรือว่า แล้วก็มีพระจันทร์ก็คือเลข2นั่นแหละเป็นสื่อ มันก็เลยกลายเป็นอ้าวอยู่ดีๆก็มาคล้องกันในกลุ่มเดียวกัน289อะไรพวกนี้ มีที่มาแบบนั้น นึกออกใช่ไหมมันเป็นกิมมิกไง มันทำให้ดูสึกโอ้โหดูตื่นเต้นแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเราคุยมันไม่ได้เกี่ยวนะแต่คือมันเป็นกิมมิกอ่ะ มันสามารถสอดคล้องกันได้ นี่คือกลุ่มเลขวันนี้นะครับแต่ผมมองว่าคนขอเขาจะขอว่าถ้าลงท้าย88กับลง99มันต่างกันแค่ไหนนะครับอ่ะมา อันนี้พูดถึงที่มาก่อนอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า กลุ่มเลขวันนี้2899ครูเอกตั้งชื่อว่า ต่างอย่างผู้นำ แน่นอนพอมีเลข9ครูเอกชอบคิดถึงความแปลกใหม่ทางออกความแตกต่างอะไรพวกนี้นะครับต่างอย่างผู้นำเป็นอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็จะมี2882นะครับ8998แล้วก็99 3คู่นี้ครูจะทำรีวิวไว้ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้หรือใครอยากจะชมเลขกลุ่ม3ตัวอันนี้ก็มีเป็น2กลุ่มแยกกันนะก็มี289 982แล้วก็899 998ทั้ง2กลุ่มเนี่ยครูก็ทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเวลาค้นหานะครับเวลาค้นหาในช่อง นะครับก็พยายามเขียนสลับกันนะเพราะ2เลขคู่กับเลข3ตัวครูเอกแบบให้ภาพรวมคล้ายกันก็คือ อย่างเช่น2882อ่ะก็เขียนพิมพ์ว่า28วรรค82อะไรพวกเนี้ยนะครับให้วรรคไว้ด้วยมันจะได้หาง่ายๆแล้วเวลาหาพยายามค้นหาในช่องนะครับผมแล้วก็289 982เนี่ย ต้องสลับเลขกันนะมันจะได้หาง่ายขึ้นแต่ถ้าพิมพ์แค่289บางทีก็หายากมันจะเจอในช่องครูจะยากนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับนี่พูดถึงที่มาที่ไปแล้ว ครูเอกตั้งชื่อว่าต่างอย่างผู้นำ ขอพูดถึง4ตัวหน้าก่อนก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องของบุคลิกนะครับ บุคลิกของคนเลขนี้ฮะ เจอหน้าเมื่อวานก็บอกไปแล้วว่าเจอหน้าจริงๆเป็นคนอ่อนโยนแต่กลุ่มนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นกลุ่มเมื่อวาน2 8 8จะดู อ่อนโยนแต่ดูแบบเปิดเผยสุดๆแต่คนเนี้ยจะดูมีความ มั่นใจเปิดเผยระดับหนึ่ง เห็นปุ๊บอาจเป็นระดับผู้บริหารแต่ว่าเขามีความเป็นตัวเองสูง นะครับจะไม่ได้เป็นเชิงเอะอะมาเทิงละ จะออกทรง เห็นชัดโดดเด่นจริงแต่จะไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ พูดน้อย พูดเท่าที่จำเป็น ผมว่าเป็นบุคลิกที่วางตัวได้เด่นกว่า2888ได้ไม่ใช่ได้เด่นเด่นได้ดูดีกว่า2888ก็คือ อาจจะดูนิ่งๆนะแต่พอเจอจริงนี่ว่าโอ้โหเต็มที่จัดหนักจัดเต็ม อะไรพวกเนี้ยแบบพวก หน้าใหญ่ใจโตอะไรพวกเนี้ยแต่นี่คือ2899เนี่ยจะลักษณะแบบเหมือนวางเหมือนตัวเป็นถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นเลขหงใช่ไหมก็เป็นแบบเชิงนางพญาอะไรพวกเนี้ย มาดมั่นมั่นใจ มีความเป็นตัวเองสูงๆอะไรเงี้ยพูดน้อยนะครับพูดเฉพาะเท่าที่พูดได้อะไรประมาณนี้แต่งตัวดีด้วยนะแต่งตัว แปลกแตกต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งตรงนี้ได้เปรียบกับกลุ่ม2888แน่นอนนะครับ <coughs> ถ้าอยู่สีตัวหน้านะครับแล้วก็บุคลิกก็ดู มีอำนาจมีบารมีและมีความดึงดูดในสิ่งที่การแต่งกายของตัวเองด้วยประมาณนี้ถือว่าโอเคนะได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ ผู้ชายก็อาจจะดู soft ลงถ้าใครชอบกลุ่มพวกมังกรอะไรพวกนี้อาจจะ soft ลงจากกลุ่มมังกรอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมาะเลยแต่ก็เป็นแนวแบบ working woman อะไรพวกเนี้ยเป็นผู้นำในเชิงผู้นำแบบผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเหมาะกว่านะอ่ะนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับต่างอย่างผู้นำนี่แหละที่เป็นที่มาของที่ผมตั้งชื่อนะครับลงท้ายเลข9นะครับคนลงท้ายเลข9นะ มีความเป็นอิสระในตัวเองสูงนะครับมีความสันโดษมีความคิดที่แปลกใหม่แตกต่าง จากผู้อื่นนะครับมักจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะลางสังหรณ์ ดี คือเขามักจะมองอะไรที่แบบว่าเป็นไปได้เสมอ พอมันเป็นไปได้ปุ๊บอันไหนที่มันเป็นไปได้เขาจะตัดมันออกแล้วก็จะทำเฉพาะสิ่งที่เป็นไปได้ จะไม่เหมือนเลข8ที่ได้ไม่ได้ไม่รู้ทำก่อนแต่อันนี้ไม่ใช่เขามักจะตัดสินใจเฉพาะสิ่งที่มันเป็นไปได้เหมือนพยายามมองหาทางที่ใช่ เท่านั้น ทางที่ใช่ อย่างเช่นสมมุติว่าวันผมยกตัวอย่างของเลข8เนี่ยโอ้ทางไม่ใช่ถนนก็ไปขอให้ไปสู่ปลายทางแต่เลข9เนี่ยสมมุติว่าถนนมันติด เขาจะหาช่องทางลัดอย่างเช่น ทางลัดออกซอยนี้ออกซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้เพื่อจะไปทะลุถึงเส้นทางที่เขาต้องการ เก่ง หรือก็อยู่ในถนนน่ะอาจจะมีทางที่แบบว่า หรือ เรียกว่านักแข่งก็ได้เหมือนเราแข่งรถอะ เวลาแข่งรถมันต้องหาช่องใช่ไหมในถนนนั่นแหละ ก็ไม่คนได้หาช่องเก่ง ว่าจะต้องไปนี่ซิกแซกไปอะไรเงี้ยแต่คือไปเอาไปที่ไปได้นะไม่ใช่แบบวิ่งไปชนอะไรแบบเลข8ไม่ใช่นะก็คือเอาไปที่ไปได้เขาเป็นคนหาช่องทางเก่งมาก หัวค่อนข้างไบรท์หัวเร็วนะครับตัดสินใจเร็วนะครับแล้ว ที่ดีกว่านะคือแนวคิดก็เป็นเลข9อีกช่องทางหลากหลายมากแนวคิดแบบไปไหนได้ไปทำอะไรได้ทำ นะครับเป็นคนที่คิดต่าง แตกต่างแต่ข้อดีคือเขาไม่เป็นคนที่ชอบกระทบใคร ต่างจาก88นะ99ต่างจาก88คือชอบหาความต่างเพื่อเอาชนะสมมุตินะถ้าอยากให้ชัยชนะแบบ88 88นี่คือลุยตัดสินใจแล้วต้องทำแต่นี่คือ99คืออันไหนช่องไหนไปได้เราไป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 ชีวิตไม่มีตันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เป็นการไปปะทะไปแลก เขาจะไม่แลก เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเหมือน ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอจังหวะอะไรประมาณนี้เหมือนน้ำอ่ะเหมือนน้ำเหมือนลมที่มันถ้ามีช่องนิดนึงที่มันเชื่อมไปได้อย่างเงี้ยมันก็ไป แต่จริงๆ9เขาเป็นอากาศเป็นวิญญาณธาตุนะจริงๆอยู่ตรงไหนก็ได้แหละแต่คือขอให้ไปได้ก็ไป นะครับอีกส่วนหนึ่งที่คนเลข9ผมชอบใช้คำว่า ลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณบวกกับ เลข9เนี่ยเป็นสัญชาตญาณบวกกับสิ่งที่มีอยู่ทำให้สิ่งที่ศึกษามาอะไรพวกนี้มันจะร่วมกันจะไม่ใช่ใช้สัญชาตญาณอย่างเดียวแบบเลข8นะเขาจะเป็นสัญชาตญาณด้วยแล้วก็สิ่งที่เรียนรู้มาด้วยว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยมันจะได้ประมาณไหนคล้ายๆกับเลข5คล้ายๆกับเลข5เอามาใช้บวกกับ สัญชาตญาณก็กลายเป็นลางสังหรณ์ที่ดี ส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนมีเลขเนี้ยจะเป็นคนดีนะ จะต้องเป็นคนดีนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นก็คือถ้าลองแบบเป็นคนที่หาช่องทางแบบเนี้ยแบบ ประมาณเลข99เนี่ยแต่ว่าเป็นคนไม่ดี มันก็ดูเป็นคนแยบยลถูกไหม คิดแปลกคิดแตกต่างคิดไม่เหมือนใครเหมือนศรีธนญชัยอะไรประมาณนั้นนะ นะครับก็แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ชอบบอก99สาธุอะไรพวกนี้ คือคำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วใช่ไหมมันก็แบบออกแนวธรรมะแต่จริงไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้ว99บอกเลขพระผมก็ไม่เชื่อว่าใช่ ต่อให้คุณถ้าคุณเป็นคนไม่ดีคุณใช้เลข99ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นธรรมะก็ไม่ได้แบบการันตีว่าคุณต้องเป็นคนดี เลขบอกแค่ทาง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแนวทางคิดประมาณไหน นะครับ ข้อดีคือหัวไบรท์หัวเร็วหัวไวแต่ข้อด้อยก็คือมันไม่ตามใครมีความเป็นของตัวเองสูงนะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8คราวนี้จะเริ่มเหมือนเมื่อวานก็คือ แต่โชคดีคือทางที่เขาไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนใครแต่เขาทำจริงจัง จัดหนักจัดเต็ม เอาเลยเต็มที่ คิดได้แล้วก็ทำคิดได้แล้วก็ทำ ทางมันเลยดูไม่ค่อยลุยการตัดสินใจดูอาจจะไม่หามเท่า888 899จะเริ่มดู ทำแหละทำเลยแต่ทำที่เป็นได้ถ่ายทอดเต็มที่ คิดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูต่างแต่ไม่แตกต่างแต่ไม่แตกแยกสำหรับผมนะมุมมองแบบนี้แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับ899แล้วก็เหมือนกับเมื่อวานก็คือเลข2เป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นเขาทำงานร่วมกับผู้คนได้ดีเข้าอกเข้าใจคน ทำให้เวลาทำงานกับร่วมกับ บริวารต่างๆมักจะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้เสมอและเป็นที่พึ่งที่โอเคมากคือมันไม่ใช่แบบผู้นำสายลุยแต่เป็นผู้นำที่โอเค อันไหนทำได้ทำ อันไหนไปได้ไป ลูกน้องจะติดสอยห้อยตามจากการที่เขาเป็นคนที่หาทางออกได้เก่งมากๆนะครับได้เก่งมากๆทำให้ ก็จะมีบริวารติดตามเยอะ เป็นธรรมดามีความอ่อนโยนในวิธีการทำงานด้วยทำให้ลูกน้องแบบโอเค ลูกพี่ดูเหมือนจะใจดีนะอะไรพวกนี้แต่เขาก็เป็นคนจัดหนักจัดเต็มนะเวลาจะทำอะไรก็ทำด้วยกันแหละแต่อันไหนไม่ได้เขาก็พิจารณาว่าได้ไม่ได้อะไรพวกนี้ นะครับ นั่นแหละเป็นผู้นำที่ไม่เหมือนผู้นำอื่นๆที่แบบ พาไปก็ไม่ได้หรือจะลุยแบบ288ก็เป็นผู้นำแบบโอ้โหลุยจังเลยเหนื่อยว่ะลูกพี่ทำไงดีวะอะไรเงี้ยไม่ได้เว้ยเราต้องสู้อะไรแต่นี่ไม่ใช่แต่นี่คือแบบโอเคทางนี้ได้ไปด้วยกันนะโอเคทางนี้ไม่ได้ไอ้เดี๋ยวรอก่อนจังหวะนี้ เป็นผู้นำในการตัดสินใจที่ดี กลุ่มเลขหนึ่งนะถ้าอยู่แถวท้ายๆคุยก็ชอบนะครับแต่แน่นอนครับบางคนก็ไม่ได้ชอบว่าจะต้องดูแลรับผิดชอบคนเยอะๆจริงๆ28เขามันมีสิ่งนี้อยู่แล้วไง ถ้าใครที่ไม่แบบไม่อยากจะรับผิดชอบชีวิตคนเยอะๆหรือต้องมาแบบเฮ้ยมองว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างไรผมว่าเลี่ยงไปกว่า ซึ่งตัวผมเองผมใช้ผมก็รู้สึกได้นะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรสำหรับผมผมรับผิดชอบได้เพราะผมก็เป็นครูไงครูก็ต้องดูแลเด็กๆอยู่แล้ว ดูแลนักเรียนดูแลลูกศิษย์อะไรพวกนี้ ก็เป็นนิสัยส่วนตัวส่วนหนึ่งของผมเองด้วยผมก็เลยโอเคกับมันแต่สำหรับคนที่ เอ้ยขนาดตัวเองยังคิดว่ายังจะไม่รอดเลย <laughs> จะไปเอาคนอื่นมาทำไมแบบเป็นคนที่แบบ introvert มากๆไม่เข้าสังคมไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ไงนึกออกใช่ไหมครับ คุณก็ต้องมีเหตุให้เจอพวกนี้เรื่อยๆอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลัง เรื่องต่อไปครับเรื่องเสริมก็เรื่องของ เอาเรื่องของความรักก่อน คน2899เนี่ยผมมองว่า ถือว่าเข้าอกเข้าใจคนได้ดีนะผมชอบนะ เป็นแบบที่ไหนก็ ต้องตาต้องใจใครก็อยากอยู่ด้วยอะไรพวกนี้ เป็นคนที่ดูใจกว้างแล้วดูเปิดเผยแล้วดูเข้าถึงคน อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะในการส่วนตัวไม่ใช่ว่าชอบเพราะว่าอะไรนะไม่ใช่ว่า ถ้าเป็น28แบบผมก็ชอบแต่ให้ระวังไงเพราะมันแบบมันลุยไปแต่นี่คือ2899คือเลือกคน ว่าจะคุยกับใครจะคุยยังไงแต่ก็คือโอเพนตลอดใครที่คุยด้วยได้ก็คุยใครคุยไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ห่างๆกันไปประมาณเนี้ยผมว่าเป็นคนที่พอดีมากๆนะครับคุยได้แล้วสนุกคุยได้แล้วดูเป็นที่พึ่งได้ ดูอบอุ่นนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแต่เรื่องของรักแต่ถ้าถามว่าไปในทางเป็นเรื่องของอารมณ์นะไปในทางไม่ดีได้ไหมก็ได้เหมือนกันเขาเป็นคนที่ก็เนื่องจากไปเรื่อยถ้าเกิดไม่มีศีลธรรมเนี่ยก็แน่นอนก็คือ มันก็มีแอบมีอะไรเพราะมันก็เปิดตลอดนึกออกไหมอาจจะแบบถ้าเกิดไม่มีคู่เนี่ยก็อาจจะแบบคนนี้ไปวันนี้ก็ one night stand ก็อาจเกิดขึ้นได้ในกรณีนี้หรืออาจจะมีการคบหลายคนคบซ้อนได้เหมือนกัน ก็แน่นอนมันเป็นเลขแบบเปิดรับทุกคนนะ28นะแล้วก็89ด้วยนะครับก็ให้ระวังนิดนึงแต่ข้อดีคือมันมี99ไงมันเลือกที่มันพอที่จะเป็นไปได้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็โดยอาจจะมีความระมัดระวังน้อยลงกว่า2888ก็ได้แต่ถามว่าไอ้ความดีงามเนี่ยมันก็ต้องมีในทุกคนแหละไม่ควรจะละทิ้งนะ ไอ้กาเมสุมิจฉาจาราเนี่ยยังไงก็ต้องมีถ้ามีแล้วจบจะเลขไหนต่อให้หนักกว่าเลขกลุ่มนี้ก็ โอเคทั้งนั้นแหละนะครับเพราะนั้นคนมีนะครับ ก็เรื่องความรักก็ประมาณนี้ส่วนสุดท้ายเรื่องของการเงินผมชอบนะถึงแม้จะไม่หวือหวาเท่า2888แต่ว่าหาได้เรื่อยๆแล้วหาแบบเกินเส้นเขียวถ้าเกิดว่าถึงเส้นเขียวแล้วเขาก็หาพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆเต็ม10ผมให้20อ่ะ อาจจะไม่หวือหวาเท่า2888หรอกแต่เต็ม10ได้20เลยนะ ก็มากกว่าคนปกติอยู่แล้ว มากกว่าเลขกลุ่มปกติที่แบบไม่ได้เด่นเรื่องการเงินแต่เนี่ยเด่น ก็ถือว่าหาเก่งแล้วก็บริหารจัดการผมว่าดีกว่า2888เยอะตรงที่ว่าเขารู้ว่าจะใช้อะไรไม่ใช้อะไรไม่ได้มีความอยากที่จะใช้อยู่ตลอดเวลา คือรู้ว่าสิ่งไหนมัน ควรใช้ไม่ควรใช้จะมีเอะใจเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินเยอะกว่า2888เยอะนะครับ2889เนี่ยไอ้2899เนี่ยโอเคเลยนะครับโอเคเลย นะครับผมเต็ม10ผมให้9 9.5ด้วยชอบ ส่วนตัวชอบนะแต่ผมบอกก่อนนะทุกคนที่ถามผมว่าครูเอกชอบไหมครูเอกคิดว่าดีไหม คำว่าดีของผมอะหรือว่าชอบของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะสไตล์ผมไม่เหมือนคนอื่นไงนึกออกไหมคนคนนึงเที่ยวอีกคนคนนึงอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นผมเป็นคนที่ หาที่เท่าตัวเองหาได้ ใช้กำลังเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองหาได้ ผมไม่ค่อยเน้นเรื่องของการหยิบยืมสิ่งที่มันหยิบยืมผู้คนน่ะ ผมไม่มีแบบถ้าเกิดจะยืมจริงๆนะผมไปยืมที่แบบมันถูกกฎหมาย ถ้าสมมุตินะสมมุติอันนี้สมมุติ ตัวผมจะเป็นคนประมาณนี้ซึ่งสไตล์ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าบางคนเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ถูกกฎหมายไม่เป็นไรหรือว่ามันเป็นพี่น้องการยืมได้อะไรพวกเนี้ยผมเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นไง เพราะฉะนั้นผมเลยมีลักษณะแบบเวลาหาเงินผมเนี่ยผมจะแบบเอาที่ตัวเองหาได้ ไม่เดือดร้อนคนอื่น คือไม่ยืมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้ายืมคนอื่นแล้วมันคืนยาก แล้วมันจะเป็นบุญคุณกันไปอ่ะผมจะไม่ใช่คนประมาณนั้นไงผมจะเป็นคนที่แบบโอเค เอาที่หาได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็รอจังหวะแล้วก็หากันใหม่ จะไม่แบบว่า หันไปยืมเงินหน่อยเพราะผมมีความรู้สึกไม่ค่อยถูกกับการยืมเพราะว่าเวลาเริ่มยืมเนี่ยสัมพันธ์มันเริ่มเปลี่ยนละ <laughs> มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วผมรู้สึกว่าให้เรารู้จักกันแบบไม่มีการหยิบยืมอะไรกันดีกว่าให้คือให้ไปเลย ถ้าไม่ให้ก็คือโอเค ไม่ใช่ว่ายืมแล้วมานั่งตึงกันในเรื่องของการเงินอันนี้ไม่โอเค นี่คือมันแล้วแต่วิธีคนไงเพราะนั้นเลขกลุ่มเนี้ยถ้าเป็นเรื่องการเงินอาจจะดีสำหรับผมก็ได้แต่อาจจะไม่ดีสำหรับท่านอื่นนะท่านอื่นนะไม่ดีนะถามว่า28เป็นคนที่ชอบหยิบยืมไหมแน่นอนครับจากที่ผม อ่านตัวเลขมานะ ไม่ได้มีลักษณะของการชอบแต่มีลักษณะของการช่วยซะมากกว่าอันนี้ก็ต้องระวังเนาะสำหรับเรื่องการเงินนะ ก็ให้ระวังนิดนึงเอาที่แบบพูดจากมักจีเนี่ยเสร็จแน่นอน ถ้าคิดว่าจะให้ยืมนะผมว่าอย่าไปหวังจะได้คืนให้ไปเลยแล้วกัน แต่ถ้ามันเยอะมากก็อย่าให้ยืมดีกว่าตัดใจนะครับ โอเค เนี่ยน่าจะครบถ้วนทั้ง4ด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็ น่าจะลองเปรียบเทียบกันนะคนที่ขอมาเลขติดกันนะครับลองเปรียบเทียบดูน่าจะเป็นคำตอบให้ท่านได้นะครับผมหรือถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ทาง Channel YouTube kruaek แล้วก็เพจนะครับ kruaek เลขพยากรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube kruaek ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดด้วยนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในการหยุดพักผ่อนนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ